สวัสดีท่านผู้ชมครับ ตอนนี้อยู่กับเกม SummonerWar นะครับ ก็เดี๋ยวในคลิปนี้จะมาเปิด scroll collab เหมือนเดิมนะครับ ก็จะเป็น collab Lord of the Ring นะครับ จากคลิปที่ผ่านๆมาเนี่ย ยังไม่มี ห้า ดาวแสงมืดโผล่สักตัวเลยนะ ก็หวังว่า ไอ ดี นี้จะมานะครับ <coughs> อันนี้ก็เป็นตั๋ว พวก ของนะขอรับ รับเพื่อแบบ เสริมไงเออ เนี่ยอัพตัวไปครับ มันเป็นสูตรครับผม มันเป็นสูตร อืม แล้วก็หวังว่าจะมานะ <laughs> ใช้สูตรขนาดนี้ต้องมาแล้วครับทุกคน อืม ก็ยังมีอีกนะครับ ก็อัพอัพไปเลยนะ สองตัวครับ เพราะว่า ผมอ่ะไม่ค่อยได้เข้ามาเล่นเนาะ ก็ กลัวเวลามันจะหมดนะครับ หมดเวลารับซะก่อนก็เลย ใช้ใช้ไปนะครับ โอเค มาดูของตั๋วเรื่องของตั๋วบ้างนะ ก็มีค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะครับ สโกส้ม สามร้อยสิบ ครั้งนะครับ ก็ เดี๋ยวเปิดกันเลยครับทุกคน เอาละเลือกเรียบร้อยครับ มากดแล้วทีแรกก็เข้าทีแรกผ่า collab เลยครับ เป็นกอลัมมานะทุกคน ทีที่สองเอาผ่า collab ครับเฮ้ย ถือว่า ออกดีอยู่นะครับ โอเค กอลัมตัวที่สองครับ ได้กอลัมมาสองธาตุแล้วครับทุกคน โอเค ไอตัวผู้ชายนะ รอบนี้เกลือ อันนี้ไม่ผ่านะครับ นี้ก็ไม่ผ่า โอเค ไม่ผ่าสองที การันตีหนึ่งผ่าแสงมืดครับทุกคน <coughs> มาดิวะ ผ่าหน่อย ผ่าดิ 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 ผ่าดิวะ มาดิ โอ้ยยอมยอม เหลือไว้เจ็ดใบก่อนทุกคน อืม ยอมว่ะ เลทโหดจัดเลยครับ มาครับ รอบนี้ผ่าโอเคครับ ได้ห้าดาวมาแล้วหนึ่งตัวนะ เป็น Oracle มาต่อครับ มาหน่อย มาหน่อย โอเคครับ ไม่ผ่าสองทีเข้าสูตรเลยครับอย่างนี้ มาเจ็ดใบผ่าดิ มาขอสักผ่าแหละ มาดิ มาดิ โอ้ยยังไม่ผ่าเลยครับ มาดิ มาดิ มาใบสุดท้าย ปึ้ง เอาผ่า ห้าดาว เรียบร้อยเอ้ย โพไซดอน สวย โพไซดอนแสง โอ้โห โอ้โห โอ้โหโอ้ย โพไซดอน พิมพ์เลย พิมพ์เลย ขออนุญาต ขออนุญาตพิมพ์เลยครับ <laughs> พิมพ์ทักทาย พิมพ์ทักทายมาดิ มาดิโพไซดอนแสงครับน้องๆ ไม่ต้องอิจฉาผมนะครับ นานๆทีจะได้ โอเค ได้โพไซดอนแสงมานะครับทุกคน มา เปิดกันต่อเลยครับ <coughs> เอาให้หมด เอาให้หมด เปิดให้หมดเลยครับ ออินกับกิจกรรมนี้เลยครับทุกคน ชิวๆครับ ชิวๆ ได้มาแล้วห้าดาวแสงมืด ถือว่าโอเคแล้วนะสำหรับไอดีนี้ ก็ได้ตัวมาเพิ่มนะครับ ถือว่าโอเคอยู่ เยี่ยมเลย มา ผ่าคอแลบครับ โอเค ตัวธนู มาผ่าคอแลบครับ มาดิ ของจริงหรือเปล่า ของจริงหรือเปล่า ห้าดาว โอ้โหกอลัมครับทุกคน อือซีรีไฟ โอเค โอเค ผ่าครับ โอ้ <coughs> โห ยังไม่มีห้าดาวมาเพิ่มเลยนะ ขอห้าดาวเพิ่มหน่อยพวก โอ้โห ผ่าคอแลบครับห้าดาว โอ้โห โอเค สกอร์ส้มหมดไปนะครับ ก็สกอร์ตำนานนะครับ มาขอล่ำแล้วตัวแรกครับ ตัวที่สองนักดาบ ตัวที่สามเหมียว ตัวที่สี่แบ็กมิด ตัวที่ห้ากอลัมโอ้โห ห้าดาวไม่มาเลยเหรอวะ มาดิ โอ้โห ตัวใหม่ลม โอ้โห ไม่มีห้าดาวเลยครับทุกคน เปิดแบบมันๆครับ อย่าไปคิดเยอะ เปิดเปิดไป เดี๋ยวมันเข้ามา นะครับ เนี่ย ผมอยากได้ตัวนี้มากเลยครับทุกคน โคตรเท่อะ จริง มาดิ มาครับ โอ้โห ห้าดาวนี่ไม่มาเลยนะ ตั้งแต่ได้แสงมืดมานะครับ ห้าดาวไม่โผล่เลยนะ ตั้งแต่เราได้แสงมืดนะครับ โอเค เรียบร้อยครับ หมด ส่วน เอ ดับเบิลยู ซี เอาไว้ก่อนนะครับ ขอเก็บไว้ก่อน <coughs> ก็สำหรับผลประกอบการก็ถือว่าโอเคอยู่ นะครับ เอามันไม่ได้อยู่ช่องนี้ ก็คือได้ Oracle ไฟมานะครับผมกับ ไอ้ จักรพรรดิท้องทะเลโพไซดอนแสงนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับทุกคน